อันนี้ก็ทุเรียนนะคะ เป็นสวนผลไม้นะคะ รับประทานเท่าไหร่ก็รับประทานไม่หมดนะคะ ทุเรียนใหญ่มากเลยนะคะ ทุเรียนใหญ่มากเลยค่ะ ทุเรียนมีทั้งทุเรียนมีทั้งลิ้นจี่นะคะ มีทั้งลิ้นจี่และทุเรียนนะคะ เป็นบริเวณที่ น้องทรัพย์มงคลอยู่นะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะคะ ยามเย็นนะคะ ยามเย็นมาพบกับช่องตาอวยทรัพย์มงคลค่ะ มีทั้งม้ามีทั้ง นี่ก็ม้านะคะม้าค่ะ เสียงม้าร้องนะคะ เมื่อกี้ก็เสียงม้าร้องนะคะ เป็นรอบบริเวณของ สวนที่ น้องทรัพย์มงคลอยู่นะคะ อ่าน้องทรัพย์มงคลก็มาแล้วนะคะ กำลังเดินมาแล้วทรัพย์มงคลกำลังเดินดุยดุยเดินอย่างเร็วนะคะ ตอนนี้ก็ข้างๆน้องทรัพย์มงคลก็มีม้านะคะ มีม้าอยู่นะคะ โอ้ยมีคนโบกมือ bye bye โอ้ สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณมากค่ะ อ่าตอนนี้ก็น้องทรัพย์มงคลก็เดินรอบๆบริเวณนะคะ เดินรอบๆบริเวณสวน ก็มี เพื่อนๆที่อยู่ทำงานก็ทักทายนะคะ คุยทักทายกันค่ะ ก็ตามน้องทรัพย์มงคลไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสวน ฝรั่งนะคะ ฝรั่ง เป็นบริเวณที่สวยงามมากนะคะ พาน้องทรัพย์มงคลเดินเที่ยว ตามน้องทรัพย์มงคลตามตูดน้องทรัพย์มงคลไปแล้วนะคะ เดินเร็วมากเลย เดินเร็วมากนะคะน้องทรัพย์มงคลเดินเร็วมากเลยค่ะยายเดินแทบไม่ทันนะคะ สวยมากนะคะ ไล่ตามไล่ตามพากันไล่ตามไล่ตามน้องทรัพย์มงคลก่อนนะคะไล่ตามน้องทรัพย์มงคลนะคะ อันนี้ก็น้องทรัพย์มงคลตอนนี้ก็ลอดอุโมงค์แล้วนะคะลอดอุโมงค์ค่ะ กำลังลอดอุโมงค์ไปนะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะฝากติดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตาอวยทรัพย์มงคลต่อต่อนะคะ ขอขอบพระคุณมากมากนะคะขอบพระคุณมากมากขอพระคุณแล้วก็ขอบพระคุณอีกนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็เดินเที่ยวบอบริเวณสวนนะคะ เดินเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ บริเวณจุดที่รับนักท่องเที่ยวนะคะ เขาจะมีสวนผลไม้มีทั้งส้มนะคะ มีทั้งส้มมีทั้งขนุนนะคะ เดี๋ยวก็มีทั้งม้า มีทุกอย่างนะคะ น่าเที่ยวมากเลยค่ะถ้ามี ถ้ารัฐบาล ช่วงวิกฤตโควิดหายระบาดจากโลกนี้ไปรัฐบาลเขาจะเปิดนักท่องเที่ยวก็ขอให้แม่ๆมาเที่ยวได้เลยนะคะ ทุกทุกท่านเข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะเป็น ที่สถานที่น่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะ รอบๆบริเวณก็จะมีม้านะคะมีม้าค่ะ สวยมามากเลยนะคะ ยามเย็นนะคะใกล้จะค่ำนะคะ แดดอ่อนๆอากาศเย็นๆมากเลยนะคะ โอ้หยุดบ้างเลยทรัพย์มงคลไม่มีอะไรกินเหรอ อะไร
อะ อะ
เดี๋ยวเหยียบขวดนะ เอาไปทำไมขวด โอ้ยไหนปลาไปไหนหมดเนาะปลา ทำไมไม่มีปลาเลยเนี่ย ไม่ได้เอาอาหารมาให้ปลาเหรอ เดินไปเดินมาก็มาถึง ทุเรียนใหญ่อีกแล้วนะคะ ทุเรียนลูกใหญ่รับประทานเท่าไหร่ก็รับประทานไม่หมดนะคะ คน หวัดดีสวยๆแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะสวยจ้าหวัดดีทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้ผมได้เดินเที่ยว นะคะผมเดินเที่ยวนะครับ
จ้า
โอ้เก่งมากสุดหล่อเสียงหวานนะคะเสียงหวานมากเลยนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องทรัพย์มงคลต่อๆนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็ยังมีช่องเล็กๆนะคะช่องเล็กๆ ฝากแม่แม่และผู้ใหญ่ใจดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องทรัพย์มงคลต่อๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นฝ่ายเดินมาก็มาพบม้าอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ไปตามน้องทรัพย์มงคลตอนนี้ก็คุณทาสงสัยจะพาน้องเข้าบ้านแล้วนะคะเย็นแล้วนะคะ อันนี้ก็สับปะรดนะคะแต่ก่อนที่มีนักท่องเที่ยวเขาก็จะปลูกสับปะรดไว้ในตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวก็เลยไม่ได้ปลูกนะคะมีแต่ต้นมีแต่ลูกสับปะรดรับประทานเท่าไหร่ก็รับประทานไม่หมดนะคะ อืม สับปะรดนะคะ ไปแล้วไปแล้วเสียงม้าร้องกันใหญ่เลยนะคะหมาเห็นช้างม้าเห็นช้างร้องใหญ่เลยนะคะ ช้างกับม้าไม่ถูกกันนะคะ โอ้โหยุงกัดเลือดเลยนะคะบินไปแล้ว เลาะลัด วัด วัดทรัพย์มงคลดีกว่า งั้นไม่มีทันทรัพย์มงคลเลย <coughs> โทษทีนะคะ เสียงแหบไปหน่อยนะคะ อุ้ยหลอดหลอดก่อน <coughs> วันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วล่ะค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ แปดนาทีเก้านาที ให้สิบนาทีก่อน วันนี้ก็เดินรอบๆบริเวณ บ้านควานช้างนะคะรอบบริเวณบ้านควานช้างค่ะ ถึงแล้วนะคะ ก่อนนี้ก็มาถึงที่ผูกน้องทรัพย์มงคลแล้วนะคะ พ่อให้สวัสดีแล้วจะจบแล้ว
อ๋อสวัสดีเร็ว
อ่าสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆสวัสดีเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับกับผมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับกับผมใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ช่องตาอวยทรัพย์มงคลต่อๆนะครับ สวัสดีครับ